สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมศาลาไม้ไผ่นะครับเออหรือว่าซุ้มนอนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็จะมีบริการส่งนะครับเฉพาะพื้นที่ใกล้จังหวัดกระบี่นะครับ อันนี้เป็นซุ้มนอนนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อันนี้ขนาดสองเมตรคูณเมตรเจ็ดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพามาชมรอบๆนะครับ อันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราให้ทำไปที่รับน้ำหนักครับ อันนี้สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ ห้าหกคนนะครับ อายุการใช้งานก็ประมาณสัก ถ้าเป็นจากก็ประมาณสักสองปีครับ โครงสร้างก็ สี่ห้าปีนะครับ มีบริการส่งถึงที่นะครับ ถ้าอยู่ไม่ไกลก็ส่งฟรีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ